ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องเซตกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเรื่องเซตนะคะ มาประยุกต์ใช้แต่งเป็นโจทย์นะคะ มีโจทย์ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ในห้องเรียนชั้นม.4 นะคะครูได้ทำการสอบถามพบว่า มีนักเรียนที่ชอบดูละครหรือว่าชอบดูข่าวนะคะ มีจำนวน 20 คน มีผู้ชอบดูละคร 10 คน มีคนชอบดูข่าวอีก 15 คน นะคะ และโจทย์สั่งว่าจงหาจำนวนนักเรียนที่ชอบดูละครและดูข่าวมีกี่คน นะคะ เราอ่านโจทย์แล้วเราก็มาวิเคราะห์ว่านะคะ มีนักเรียนชอบดูละครเนี่ย เราให้เป็นเซต A ดูข่าวเราให้เป็นเซต B นะคะคำว่าหรือเนี่ยเราให้แทนตัว U union นะคะ การ union นั่นเอง การ union นะคะ ส่วนชอบดูละครเนี่ยเราก็คือละครคือเซต A อยู่แล้ว ดูข่าวคือเซต B ใช่ไหมคะ A มีเท่ากับ 10 B มีเท่ากับ 15 ชอบดูละครหรือดูข่าวมี 20 คนนะคะ มี 20 คนอย่างเงี้ย มันก็แสดงว่าเราก็มาเขียนเลย A union B ไว้นะคะ มี 20 คน นะคะ โจทย์บอกว่าจงหาจำนวนนักเรียนที่ชอบดูละครและดูข่าวดูข่าวเนี่ย และมีคำว่าและแปลว่า intersection นะคะ แสดงว่าวันนี้นักเรียนก็เอามาสรุป U คือคำว่าหรือ U คือ union คือคำว่าหรือใช่ไหม แล้ว intersection ใช้แทนคำว่าและนะคะเนี่ยนักเรียนก็ นะคะเอามาปิดเป็นก้อนเมฆไว้นะสรุปเป็นใจความสำคัญไว้นะ U คือแทนเซตม.4 U คือชั้นม.4 นี่คือเอกภพสัมพัทธ์ นะคะ U นี่คือเอกภพสัมพัทธ์นะ โอเคนะคะ เราก็วิเคราะห์ออกมาเรียบร้อย A union B นะคะ เป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่กำหนดค่าลงไปนะคะ อ่ะเราก็จะได้สมการนะคะ นักเรียนจำนวนนะคะเขาถามว่าจะมีกี่คนใช่ไหมเราก็จำนวน A union B นะคะ A union B คือมี 20 คน เท่ากับ NA NA คือดูละครมี 10 คน มีละครมี 10 คน NB มี 15 คน และ NA intersection ใช่ไหม เนี่ยเขาเลยมาถามเราและอยากรู้ตัวเนี้ยนะคะ NA A intersection B เนี่ยคือเขาอยากรู้ข้อนี้นะเราไม่รู้ใช่ไหมเราไม่รู้เราก็ลอกลงมานะคะ มันจะเป็นสมการเพื่อให้เราแก้นะ จากนั้นเราก็จะย้ายเลขที่อยู่ด้วยกันไปอยู่กลุ่มเดียวกันที่เป็นตัวแปรก็ไปไว้ฝั่งตัวแปร นะคะ เราก็จะย้ายจาก 20 ฝั่งนี้ มันเป็นบวกนำหน้ามันเป็นบวกแต่เขาไม่นิยมเขียนย้ายจากบวกมาเป็นลบใช่ไหมก็มาต่อท้ายของเลขกลุ่มเดิม นะคะ ย้ายมาเป็นลบใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ยเครื่องหมายนำหน้ามันเป็นลบใช่ไหมนะคะ ตรงนี้เราอ่านด้วยเวลาอ่านเครื่องหมายเลขอ่านนำหน้าด้วยลบเราก็ย้ายมาเป็นบวก n A intersect B อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ทำเลยนะคะ10บวก15ได้25ใช่ไหม25ลบ20เหลือ5แสดงว่า NA intersect B เท่ากับ5 5ก็คือ5อะไรคะ5คน แค่นี้เองนักเรียนง่ายไหมนะคะเราวิเคราะห์โจทย์ข้างบนนะคะวิเคราะห์โจทย์ข้างบนว่าตัวไหนคือเซต A เซต B ตัวไหนคือการยูเนียนตัวไหนคือตัว intersection จากนั้นเราก็มากำหนดสมการ สมการตัวนี้กำหนดได้มาจาก นะคะสิ่งที่เขาถามเราใช่ไหม นะคะเขาอยากรู้อะไร เราไว้เป็นตัวแปรนะคะสิ่งที่เรารู้แล้วเราก็ เอามาใส่นะคะ โอเคงั้นเราก็มาสรุปเลยว่า ดังนั้นใช่ไหมนักเรียน ชั้นม.4 นะคะที่ชอบดูอะไรที่ชอบดูละครและดูข่าว ดูละคร และดูข่าว มีกี่คนคะมี5คนแค่นี้นะคะนักเรียนต้องสรุปได้ นะคะ ถ้าถามเป็น choice มานะคะถ้าถามเป็น choice มา choice 1 choice 2 choice 3 choice 4อย่างเงี้ยเขาถาม นะคะนักเรียนจะตอบอันไหนจะว่า choice นี้ตอบ2คน3คน4คน5คน นะคะถ้าเป็นข้อสอบ ปรนัยนะคะนักเรียนก็ต้องการ choice 4ใช่ไหม ตอบ5คนนะคะ งั้นก็ EP นี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ